สวัสดีครับ พบกับผมเกม ซี ที วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำชานมเย็นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เริ่มจากเตรียมวัตถุดิบของเรานะครับ วัตถุดิบของเราก็จะมีชาไทย ครีมเทียม น้ำตาลทรายแดง นมข้นหวาน นมข้นจืด แล้วก็น้ำเปล่านะครับ หลังจากที่เราใส่น้ำลงไปแล้ว ต่อไปเราจะต้มน้ำจนเดือดเลยนะครับ เมื่อต้มมาได้สักพัก ตอนนี้น้ำของเราก็เดือดแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาต้มชากันนะครับ การต้มชานะครับ ผมจะใช้เป็นถุงกรองนะครับ จากนั้นผมจะใส่เป็นชาไทยลงไปในถุงกรองเลยนะครับ เมื่อใส่ชาไทยลงไปในถุงกรองแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราจะเอาลงไปต้มในน้ำเดือดเลยนะครับ เราจะต้มชาทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาทีนะครับ หลังจากที่เราต้มไปแล้วได้ประมาณ ห้า นาทีนะครับ ตัวชาของเราก็จะมีสีเข้มขึ้นนะครับ หลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาถุงกรองนะครับ พร้อมกับตัวชาออกไปเลยนะครับ หลังจากที่เราต้มชาเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะเอาตัวชามากรองกับผ้าขาวบาง เพื่อไม่ให้เกิดการตกตะกอนของกากชาหรือว่าตัวชานั่นเองนะครับ สำหรับขั้นตอนนี้ใครจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับ เมื่อกรองเสร็จเรียบร้อย ต่อไปเดี๋ยวเราจะใส่เป็นน้ำตาลทรายแดง แล้วตามด้วยครีมเทียมลงไปนะครับ เมื่อใส่ลงไปแล้ว เดี๋ยวเราจะคนให้น้ำตาลทรายแดงและครีมเทียมละลายเข้ากันเลยนะครับ หลังจากที่คนมาได้สักพักนะครับ ตอนนี้น้ำตาลทรายแดงแล้วก็ครีมเทียมละลายเข้ากันแล้ว ต่อไปเราจะใส่เป็นนมข้นหวานลงไปนะครับ เมื่อคนจนนมข้นหวานเข้ากันแล้ว ต่อไปอย่างสุดท้ายนะครับ เราจะใส่เป็นนมข้นจืดลงไป จากนั้นคนให้นมข้นจืดเข้ากับส่วนผสมอื่นๆเล็กน้อยนะครับ เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้ว หลังจากนี้เราจะพักตัวชาของเราให้เย็นแล้วเดี๋ยวเรามากรอกใส่ขวดกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็พักจนตัวชาของเราเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมากรอกใส่ขวดกันเลย เดี๋ยวเราจะกรอกใส่ขวดให้เสร็จแล้วเรามาดูกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็กรอกตัวชาของเราเสร็จแล้วนะครับสำหรับชานมเย็นของเราก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ